สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว SET TOM&JERRY นะจะเป็นของ Major นะ ตัวนี้ในราคา 930 บาท มีถังป๊อปคอร์นนะแล้วก็จะมี เดี๋ยวเปิดให้ดู มีเจอรี่ฮะ ตรงที่จะเป็นชีส นี่ เวลาเปิดตรงนี้ เปิด ตรงนี้นะฮะข้างใน นี่นะของเมเจอร์ ต่อมานะทอม นี่ทอมนะ ตรงนี้จะเป็นถังไม้โอ๊ก เวลาเปิด เนี่ยเปิดตรงนี้ ปิดก็ปิดตรงนี้ นี่นะ เปิดก็เปิดตรงนี้ นี่นะตรงนี้ นี่ นี่นะฮะ นี่ก็คือ gift set ของ Tom and Jerry นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ